สวัสดีครับ เข้าสู่ในช่วงของ Luna Rush อีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานก็มีอัปเดตจากทีมงานนะครับ เกี่ยวกับ การแปะ การอ้างอิงนะครับ แล้วรับตัวฟรีนะครับ เดี๋ยว เรามาฟังกันเลยว่า ในเนื้อหามีอะไรมั่งนะ ก่อนจะไปฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันเลยนะครับ เมื่อวานทางทีมงานเขาก็ได้ออกมานะครับ บอกว่า เหมือนเชิญชวนนะครับ เชิญชวนให้คนเปิดตัวละครของเขาเพิ่มนะ Luna Rush นะครับ โดยการจะ มีรายละเอียดยังไงมาดูตามนี้นะครับ Referral Program Instruction Referral Program Instruction นะเหมือนการอ้างอิงรหัสนะครับ บทเรียนการอ้างอิงรหัสนะDear Luna Rush Warriors, today we are giving you a short instruction to get the referral gift เหมือนเราจะ ให้ศึกษาเกี่ยวกับ การแปะการอ้างอิงนะ รหัสการอ้างอิง Your referral code นี่เป็นโค้ดมานะครับ and link only be provided if your account already opened at least 15 box ก็เหมือนว่าเขาจะให้ ใน Account หนึ่งเนี่ย ที่เขาจะให้โค้ดมาต้องเปิดน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดก็คือ 15 กล่อง least 15 box use that to invite new player who never open แล้วก็ ใส่ มันเนี่ยใส่รหัสใน player ใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่หรือใครที่ยังไม่เคยเปิดกล่องมาเลยนะครับ After is successful ถ้าเกิด ทำมันเสร็จแล้ว referral การแปะรหัสเสร็จแล้ว if you referred friend open 10 box you both will get an extra big box ก็เหมือนถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยทำใส่รหัสเสร็จแล้วเปิด 10 กล่องเสร็จแล้วคุณทั้งคู่จะได้รับ ตัว กล่องเป็น Big Box นะ Extra Big Box ก็เหมือนตัวละครแถมขึ้นมา 1 ตัวนะครับสำหรับ คนที่ให้รหัสไปแล้วก็ผู้ที่ได้รับรหัสก็คือเหมือนเพื่อนอยากเปิดจอนะครับ ซื้อไป 10 ตัวโดยที่เราได้รหัสอ้างอิงจากเราไปแล้วเนี่ย คราวนี้เขาก็จะได้แถมฟรี 1 ตัว ก็เหมือนซื้อแค่ 10 ตัวนะครับ 10 ตัว ก็จะได้กลับมาเป็น 11 ตัว แล้วเราก็จะได้เพิ่มมา 1 ตัว เราก็ได้มาลุ้นอีกว่าของเราจะได้ตัวดีหรือเปล่า ก็เหมือนได้ทั้งคู่นะ ก็ถือว่าดีแล้วถ้าใครจะลงทุนตอนนี้ ลงทุนตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เขาแปะรหัสกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วถ้าลงทุนตอนนี้สำหรับ 10 ตัว 10 ตัวจะอยู่เท่าไหร่ นี่นะครับ 10 ตัวใช้ตัวละ 15 นะครับ ก็อยู่ที่ 2,295 นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นข่าวสารนะครับ ถ้าใครอยากลงทุนก็ลองศึกษาดูเอาเองนะครับผม เงินของท่านท่านบริหารด้วยตัวเอง ดู your own research ศึกษาและวิจัยด้วยตัวท่านเองนะ โอเค เรามาดูกันนะครับ เรามาดูว่า ตัว ที่เข้าไป refer แปะ refer เนี่ย referral เนี่ย มันจะอยู่ตรงไหน มันจะประมาณไหนนะครับ ก็คือคนที่ จะมีตัวรหัสเนี่ย นะครับ คนที่จะมีตัวรหัสเนี่ย ต้องเปิดอย่างน้อยตามที่เขาบอกก็คือ 15 กล่องนี่นะครับ ผู้เล่นต้องเปิดมาแล้ว 15 กล่องเราถึงจะได้ รหัสเข้าไปนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเข้ามาดูนี้กัน ของผมนี่ เปิดยังไม่ถึง 15 ตัวเลยให้รหัสใครไม่ได้นะครับ ก็อยากจะเปิดให้รหัสอยู่แต่ไม่เอาดีกว่านะ ให้ลองท่านมีเพื่อนหรือว่าใครอยาก เหมือนเขาคิดมาเหมือนให้อยากให้คนเนี่ยแบบเปิดได้ 15 ตัวแล้วก็ขยายจอนะครับ นี่ อันนี้เป็นโค้ดนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดสักตัวเลย แล้วก็ นี่ครับ Event Time อยู่ที่วันที่ 20 นี้เท่านั้นนะครับ วันนี้วันที่ 8 แล้วอีกประมาณ 12 วันนะครับ ก็ยังมีเวลานะครับสำหรับใครที่จะเปิด 10 ตัวก็ได้ฟรี 1 ตัว สรุปแล้วถ้าเปิดเต็มจอเลยก็คือ 14 ตัวนะครับ เราก็จะได้ฟรีมา 1 ตัวนะ ก็เป็นกิจกรรมของเขานะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เชิญชวนนะครับ นะครับ ก็ถ้าเปิดได้แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ใน น่าจะเป็นตัว inventory นี้นะ ก็เป็น Big Box ที่เขาแถมมาให้นะ วันนี้ก็อาจจะมีเท่านี้นะครับสำหรับLuna Rush นะครับ ก็ผมขาดตกบกพร่องไปตรงไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ก็ถ้าต่อไปมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครใจดีนะครับ ผมบางทีไม่ได้ตอบคอมเมนต์ ถ้ามีใครช่วยตอบได้ก็ฝากช่วยตอบหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากเลย วันนี้ก็ คงจะลาไปก่อนนะครับ เท่านี้ก็คง มีข่าวสารมาเพียงเท่านี้นะ ก็กิจกรรมถึงวันที่ 20 นะครับ ลองดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ